เอ๊ะ ทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ อืม ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเย็นด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลาแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงก็ได้นะครับผมก็ ก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream นี่ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด เกิดไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ก็เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์ม ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับผม ก็หลังจากได้อัปเดตสักพักก็คือ ตอนนี้ได้เพิ่ม rank ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผม นั่นก็คือน่าจะเป็นระบบ rank ใหม่ ซึ่งตอนแรกจำความได้คืออันนี้ผมถึง rank สิบเอ็ดใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น rank แชมเปี้ยนด้วย ซึ่งอันเนี้ย reward ประมาณทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก โอ้โห คือแบบ มาเปิดปุ๊บ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูอัปเดตที่สามเลยนะ เออ อันนี้ดูแค่ rank ก่อน โอเค ซึ่งหมายความว่าอันเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยเรา เราทำ quest มามาหลายรอบแล้วจนกว่าที่จะถึง โอเค ซึ่งอ่ะ ซึ่งแล้วก็จำไอ้พวกอัปเดตที่สองที่เราใช่ไหม เมื่อกี้ผมตั้ง อัน ผมตั้งไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยผมตั้งได้แล้ว นี่ enjoy <laughs> ซึ่งไอเนี้ยผมตั้งเองนะ เออ ซึ่งที่เหลือคือไอเนี้ย มันตั้งกันหมดเลย อันนี้เราตั้งไปแล้ว เออ enjoy ซึ่งหมายความว่าตอนแรกมันตั้งไม่ได้ เพราะว่ามันใกล้เกินไปอ่ะ แต่ตอนเนี้ยตั้งได้แล้ว เออ ซึ่งอันเนี้ยผมพิมพ์เอง <laughs> ก็ ก็ตามนั้นกันนะสำหรับอันเนี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม เพราะว่าจริงๆอ่ะ อันนี้ผมได้ hoverboard มาจากไหน เพราะว่า นี่เลย ผมได้ hoverboard มาจากไอ้พวก quest day ที่แปดนี่แหละ ซึ่งนี่เลย นั่นก็คือเจ้าตัว เจ้ากลัว วัว hoverboard เรนเดียร์เนาะ เออ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันได้มาจากไอ้พวกทุกครั้งที่จะทำในปี สองพันยี่สิบสาม Christmas Event ด้วย ซึ่งผมทำเสร็จแล้ว เออ ก็อย่างน้อยก็ได้ hoverboard มา ซึ่งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ซึ่งมันมี quest หนึ่งก็คือมันต้องสุ่มไข่ประมาณ หนึ่งพัน ฟอง เพราะว่ายังไม่ทันอะไร เพราะว่า เกมมัน restart ไปแล้ว <laughs> แต่พอทำเสร็จปุ๊บมันได้ hoverboard เลย เออ ก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะ ซึ่งอันเนี้ยคือแต่ว่าอัปเดตที่สามมันมันจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยครับอ่ะถ้าผมแล้วก็ไปดูตัวอย่างของอัปเดตที่สามกันได้เลยนะครับผมก็ไปดูในกลุ่มของพี่ต้อมก่อน <laughs> ก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะผมมีกลุ่มของพี่ต้อมอยู่ เออ เออ ก็ไปดูในจอของใน Discord กันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในกลุ่มของพี่ต้อมกันนะครับผมก็ก็ขอบคุณกลุ่มของตอมมี่จันด้วยนะครับผมที่ที่ผมไปหาไอ้พวกช่องเกี่ยวกับ Pet Simulator X ต่างๆด้วยนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมไป move on พวก Pet Simulator เก้าสิบเก้า แล้ว ซึ่งอัปเดตที่สามก็คือน่าจะเป็นอันนี้เลย นี่ อย่างแรกก็คือมีโซนใหม่มีสี่โซน ซึ่งมันมีหลายโซนมากเลยนะ เออ ทั้งสี่โซนนี่แหละ เออ ซึ่งมีแค่นี้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มีสิบห้าตัว แล้วก็สามเพิ่มฟอร์มใหม่ขึ้นมา แล้วก็สี่ New Rank และใหม่ขึ้นมาประมาณ เออ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ น่าจะมีแค่สองแรงด้วยนะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็อย่างที่ห้าก็คือน่าจะเป็นอัปเกรดแบบใหม่ ซึ่งอันที่หกก็คือมี Shiny Lead ด้วยนะ มีเพิ่มมาห้าจุด แล้วก็ แล้วก็อันที่เจ็ดก็คือมีระดับ Divine ด้วยนะ ถ้าดูจากสังเกตคือมันคือ Exotic Treasure Flag ด้วยนะ มันเป็นธง Exclusive มันเป็นธง Exotic ด้วยนะ ก็น่าจะเป็นสมบัตินี่แหละ แล้วก็ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ Tier หก Enchant ด้วยนะ เออ ตอน แต่ว่าตอนนี้สามารถอัปเกรด Enchant ด้วยนะครับผม เป็นระดับหกได้ ต้องมี ต้องมี Enchant ประมาณที่เป็นขั้นห้า ห้าเท่านั้น ประมาณเจ็ดอันเนาะ ถึงจะสามารถให้เป็นระดับหกได้ เออ ไม่ใช่แค่อันนี้นะ ยา potion ก็ด้วยนะ ซึ่งไอยา potion คืออันเนี้ย มันเป็นระดับ Divine ด้วยนะ เออ ซึ่งสามารถอัปเกรดได้ ต้อง ต้องมีระดับเจ็ดด้วยนะ เออ เพราะว่า คือมันต้อง ต้องต้องเอายาที่เป็น เออ หกอัน ประมาณห้าอันก่อนที่เป็นระดับหกนะ ไอที่เป็นยาที่เป็นรูปดาวอ่ะ คือต้องให้เป็น ให้เป็นระดับเจ็ด เออ ซึ่งถือว่าดีมาก แล้วก็อันที่สิบคือ คริสต์มาส Christmas Day Gift มันคืออะไรไม่รู้เนี่ย อันเนี้ย อ่ะ ก็ใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ Silent Event น่าจะ drop ประมาณทุกหนึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวฮิว จอรี่นาวานด้วย โอ้โห สุดยอด คือเราอัปเดตที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง คืออันนี้มัน drop ใน ในภาค เอ ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็อย่างต่อมาก็คือมี Present ด้วยนะ น่าจะเป็นของขวัญ มีเพิ่มมา ยี่สิบห้า อันจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนอีกอันนึง Diamond Party ก็เหมือนในภาคเก่าเลยเนาะ ภาค X เออ แล้วก็เพิ่ม Diamond Pack ปรับเพิ่มขึ้นมา อ่ะ แล้วก็มี Mailbox ด้วย เออ เพิ่มมาใหม่แล้ว เออ ซึ่งเดี๋ยวค่อยดูอธิบายก็แล้วกันนะครับผม ไอ้เรื่องจดหมายเมื่อกี้อ่ะ ก็เหมือนในภาค X นี่แหละ เออ ก็อธิบายหน่อย แล้วก็ยา โอ พี Potion ด้วย โอ้โห อันนี้น่าสนใจด้วยนะ ก็ถ้าดูสารสังเกตคือต้องมีสต็อกวันละครึ่ง โอ้โห ทำไมต้องวันละครึ่ง ก็ไม่ต้องสืบเนาะ เพราะว่าคือมันมีแต่ละอย่างนี่ อ้าวแบตจะหมดด้วย <laughs> ต้องชาร์จแบตแล้วแหละ แล้วก็ แล้วก็มีแพ็คมาใหม่ด้วย Christmas Event ซึ่งหมายความว่าก็คือก็จะมีตัว สาม ตัวนี้เลยที่เป็น Exclusive แล้วก็มีตัว Heal สองตัว แล้วก็มีตัวแทนดิตด้วย ซึ่งความสามารถของตัวเจ้าตัว Titan Silver Dragon ก็คือมันสามารถบินได้ เออ บินได้นอกแมป โอ้โห ยังโหด <laughs> คือถ้าได้ครอบครองไอ้ที่เป็นตัว Silver Dragon ก็ยินดีด้วยนะครับ เออ แต่ผมไม่มี แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ นี่ไง ยกตัวอย่างให้นะก็แล้วกันนะครับ ก็มีความสามารถก็คือบินได้ ราคาน่าจะ <laughs> ก็หมายความว่าน่าจะมันสามารถบินได้นอกแมป <laughs> แล้วก็มี Super Holiday Pack ด้วย ซึ่งตามนั้นแหละ เออ ก็ ก็ขอบคุณกลุ่มของพี่ต้อมด้วยนะครับผม มันคือ ถ้าไม่มีอัปเดตสามขึ้นมาคืออันเนี้ย ถือว่าทำยังไงแล้ว เออ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปที่เก้าเกมกันได้เลยนะครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับผม ก็อันเนี้ยอัปเดตที่สามคืออันเนี้ยคือเหมือนกันหมด คืออ่ะเดี๋ยวเริ่มจากจดหมายก่อน จดหมายคืออันเนี้ยมันเพิ่มมาแล้วนะ เออจำความได้คืออันเนี้ยตอนแรกมันยังไม่ได้เพิ่ม โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ area ที่หนึ่งก่อน ซึ่งจดหมายอ่ะมันน่าจะอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ในโซนแรกอ่ะ เออ area ที่หนึ่ง นี่ไง อยู่ตรงนี้ เออ น่าจะอยู่ใกล้ๆ ไอ้ที่เป็นที่เก็บ collection เพชรอ่ะ แล้วก็นี่ไง อยู่ใกล้ๆ Social Reward เลย เบลบอกพวกนี้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อน มันจะสามารถส่งชื่อของคนอื่นได้ แล้วก็ตั้งเพชร แล้วก็ส่งข้อความอันนี้ให้ ซึ่งอันเนี้ย มัน มันไม่ใช่แค่ส่งสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะ ส่งไอเทมก็ได้เหมือนกัน โอ้โห แบบนี้ไม่ทำ อ้าว restart ไปแล้ว <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย เมื่อกี้ผมถึงไอเทมใช่ไหม ไม่ใช่แค่ไอเทม ยาก็ส่งได้ด้วย นี่ ยาก็ส่งได้ด้วยนะ แล้วก็สมุด enchant ก็ส่งได้เหมือนกัน เออ สมุดก็ ก็ส่งได้เหมือนกัน โหบอกก็ส่งได้ แล้วก็ชามก็ส่งได้เหมือนกันด้วย พวกบูธบูธก็ส่งได้ เออ แต่ว่าจริงๆ อย่าเลยดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าถ้าส่งไปปุ๊บ คนที่หาชื่ออันเนี้ย ถ้ายกตัวอย่างเช่นนะ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ชื่อในรหัสรองดีกว่านะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เออ รหัสรองผม ผมมีอยู่ อ่ะ นี่ แล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยงที่ตามใจชอบได้เลยนะ ซึ่งอันนี้ผมจะเลือกตัวแมว คือเออลืมไปว่าผมใส่ในทีละตัวได้เลยนะ แปดสิบตัว อ่ะ อ่ะ เผื่อแบ่งกันไว้ อ่ะ นี่เลย มันจะสามารถส่ง n test อ่ะ อ่ะ อย่าลืมมาใส่ข้อความด้วยนะ เออ อันนี้แค่ทดสอบนะ อ่ะ พอส่งไปปุ๊บ ก็รหัสรองก็จะรับกิฟต์อันนี้ด้วย เออ ซึ่งอย่าลืมไปแคมออด้วยนะ อ่ะ ส่งเสร็จแล้ว ก็เหมือนคล้ายๆกับเกมเก่าเลยเนาะ โอเค ส่วน area ก็ตามนั้นเลย มีเมื่อกี้ทุกคนสุ่มอยู่ใช่ไหมโอเค เมื่อกี้จำความได้คืออันนี้ผมอยู่ area ที่หกสิบสี่ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ยคือเพิ่มสี่ area ขึ้นมา เออ ลืมไปเลย เลย ก็คือ อันนี้ผมถึง area ที่หกสิบเจ็ดเนาะ เริ่มจาก area ที่หกสิบสี่ก่อนเลย area ที่หกสิบสี่คือนี่ไง ตู้ โอ พี Potion ซึ่งก็จะมีอันนี้ด้วย ซึ่งหมายความว่าไอ้ตู้เนี้ย โอ พี Potion คืออันเนี้ย มันสามารถสุ่มไอ้ยาอันนั้นได้ ซึ่งอันเนี้ยหมายความว่าถ้าสุ่มอันไหนก็ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นผมสุ่มได้อันนี้มา Treasure Hunt <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ เออใช่ มันเป็นยาอันนี้แหละ มันเป็นยาไอ้ที่เป็น potion ก็จริงอ่ะ มันเป็น Exotic เออ อ้าว หลุด <laughs> โอ้ย คือ restart ไม่พอ หลุดอีกด้วย ขอบคุณ <laughs> โอเค เมื่อกี้ผมถึง area ที่หกสิบสี่ใช่ไหม เมื่อกี้ผมว่าไปที่ area หกสิบห้าแล้ว แต่ว่า area ที่หกสิบ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเก็บของขวัญก่อน อ่า โอเค เราจะลืมไปได้ยังไง <laughs> แล้วก็ไม่ใช่แค่ของขวัญอย่างเดียวนะ Shiny Lead ก็ด้วยนะ เออ แต่ Shiny Lead น่าจะอยู่ไหนสักแห่งนะ แต่ว่าผมมองไม่เห็น ใครรู้ก็ Shiny Lead มันอยู่จุดไหนก็ ก็บอกมาได้เลยนะ เพราะว่าจริงๆ Shiny Lead มันน่าจะหาได้ เออ แล้วก็ area ที่หก แล้วก็ area ที่หกสิบหก ซึ่งมันจะมีที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมา อ้าว ตกใจนึกว่าหลุด <laughs> หวังว่าจะไม่หลุดซ้ำสองนะ ไม่เอา <laughs> แล้วก็ไฮไลท์ก็คือ area ที่หกสิบเจ็ด ซึ่งที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ อันนี้น่าจะถึงสูงสุดแล้ว แต่ว่าเกือบอีกอย่างหนึ่งคือ นี่เลย เออ นี่ไง เห็นสังเกตก็คือ Shiny Lilith ซึ่ง Shiny Lilith จาก ห้าสิบห้า เพิ่มมาอีก ห้า อันก็รวมเป็น หกสิบ เออ ซึ่งก็อย่าลืมไปเก็บด้วยนะครับ เออ ซึ่งเราถึงโซนล่าสุดแล้วเนาะ แล้วก็ยังมี Coming Soon อีกนะ เหลืออีกแค่อีก หก วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมง <gasps> อีกยาวไกลมาก คือไม่รู้จะมาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นก็แล้วกันนะครับ เออ แต่ว่าลืมไปอย่างหนึ่งคือนะ ไอ้พวก ถ้าจะไม่ผิดคือ อันนี้ผมถึงร้านสิบเอ็ดใช่ไหม มันสามารถใส่ enchant ได้แค่ประมาณ ห้า อัน แต่ว่ามันใส่ไม่ได้ แต่มัน มันบั๊กอยู่นะ เออ ลืมไปอย่างหนึ่ง มันจะบั๊กอย่างหนึ่งคืออันเนี้ย เพราะว่าผมถึงร้านสิบเอ็ดใช่ไหม มันใส่ได้แค่ห้าอัน แต่ว่ามัน มันล็อก เออ ขนาดผมถึงร้านสิบเอ็ดแล้วนะ คือมันยังบั๊กตรงที่ enchant อยู่เลย <laughs> โอเค แต่ช่างมันเถอะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปที่ตรงนั้นก่อนนะ ไอ ไอที่เป็น area ที่หนึ่งเนาะ อืม ซึ่งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อันเนี้ยเรา เราจัดทีมใหม่ไปแล้วเนาะ เออ อันนี้ลืมดู <laughs> เออ ผมจัดทีมใหม่แล้ว เออ เพราะว่าอันนี้เป็นพลังเก่งๆ แต่ว่าจำความได้คืออันเนี้ย พลังเก่งๆอยู่ที่ประมาณ เออ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน เออ สองร้อยแปดสิบแปดเค เออ หรือประมาณ สองแสนแปดหมื่น ก็ได้ เออ แล้วแต่ เออ ซึ่งอันนี้ผม อันนี้มีทั้งหมด สี่ ฟองด้วยนะ ซึ่งถ้าจำไม่ผิด ไอ้ฟองที่ แปดสิบ อ่ะ มันจะมีตัวฮิวด้วย ก่อนหน้านั้นมันเป็น มันเป็นฟองที่ เจ็ดสิบหก ใช่ไหม <laughs> ที่คนอื่นสุ่มอยู่ แต่รอบเนี้ย คือ อันเนี้ยมันอยู่ที่ฟองที่ แปดสิบ แล้ว เออ ซึ่งอย่าลืมไปสุ่มด้วยนะ แต่ว่าพลังก็เก่งด้วยนะ มีทั้งตัวโดมินัสด้วย ซึ่งโดมินัสมันได้ยากมาก เออ ซึ่งใครได้ก็ถือว่าพอใจแล้วเนาะ ซึ่งมันจะต้องมีพวกเพิ่มโชคด้วยนะ เออ ลัคกี้ด้วยนะ แต่ว่าอาจจะโอเคกว่า ก็ส่วนไอ้พวก แอปเวนรีวาร์ดก็ ก็ยังเหลืออีกไม่กี่นาทีเนาะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย ก็อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องทำให้เสร็จก่อนนะ ซึ่งอันเนี้ย quest ก็อันเนี้ยผมทำเสร็จแล้วเนาะ ประมาณ แปด อัน ก็ยังเหลือประมาณอีก หก อัน ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอคุณก็แล้วกันนะครับผม ก็ในอนาคตก็อันเนี้ยก็ใกล้จะวันปีใหม่แล้วด้วย เออ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอคุณก็แล้วกันว่าอัปเดตวันปีใหม่จะเป็นยังไง ก็รอคุณก็แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยครับส่วนสตรีมแล้วก็คลิปทุกวันก็ผมใน intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย